ชีวิตเริ่มวัยวันในครรภ์แม่ สายเลือดแผ่สายใยให้อาหาร ร่างน้อยเริ่มเคลื่อนไหวไม่นิ่งนาน เริ่มมีการพัฒนาน่าชื่นชม
ขาแขนแกร่งแรงเพิ่มเริ่มเตะท้อง แม่ย่อมร้องเจ็บแท้แต่สุขสม แล้วสัญญาณ9 เดือนเหมือนระบม เจ็บเพียงข่มใจคลอดลูกปลอดภัย
ลมหายใจบอกสัญญาณการอยู่รอด ร่างเล็กกอดคุดคู้ร่างผู้ใหญ่ ช่างเปราะบางเช่นนั้นแม่หวั่นใจ แอบอกให้แนบชิดลูกนิทรา
หยาดน้ำนมมากประโยชน์โอษฐ์เล็กดื่ม ตาน้อยลืมสดใสไร้เดียงสา แทนคำบอกรักแม่ใช้แต่ตา สื่อภาษาเสมือนรู้ใจสู่ใจ
สองมือแม่คือที่พึ่งของชีวิต ชี้ถูกผิดแนะทางสว่างไสว ยามทุกข์โศกท้อแท้แม่ปลอบใจ ลูกพ้นภัยยืนหยัดได้ในสังคม
วันคืนผ่านกาลล่วงแม่คงมั่น ท่านเลือกสรรสิ่งดีอย่างเหมาะสม ลูกได้ดีก็เพราะค่าน้ำนม ขอกราบก้มแซ่ซ้องคุณมารดา
เรียนท่านผู้บริหาร ท่านคณาจารย์ คุณแม่ และผู้ปกครองทุกท่าน กระผมเด็กชายณัฐนภพ อิสรเดช นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ครับ
ดิฉันเด็กหญิงพฤกษพร พุทธยานนท์ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ และท่านผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในงานวันแม่แห่งชาติ โรงเรียน pingkarat ประจำปีพุทธศักราช 2554 ครับ
เห็นคุณแม่ทุกๆท่านในวันนี้แล้ว รู้สึกอบอุ่นและประทับใจเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งบรรยากาศเช่นนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่ได้รับความเมตตาจากคุณแม่และท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมแสดงความรัก ถ่ายทอดความรู้สึกที่มีต่อลูกๆ และช่วยเติมเต็มให้งานในวันนี้มีความศักดิ์สิทธิ์และน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ และที่เหนือไปกว่านั้น ทุกท่านยังถือได้ว่าเปิดต้นทางสวรรค์ให้แก่ลูกๆ เพราะในวันนี้ลูกๆทุกคนจะได้มีโอกาสกราบแทบเท้าแม่ ผู้มีพระคุณอันแสนยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้อีกด้วยครับ
ชีวิตของคนเราไม่อาจดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง ทุกคนล้วนแต่ต้องมีสิ่งอันเป็นที่พึ่งที่จะทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่ สิ่งแวดล้อม หรือบุคคลต่างๆรอบตัวเราค่ะ
และถ้าถามว่าใครเป็นบุคคลที่เป็นที่พึ่งของชีวิตของเรา นับตั้งแต่วันที่เรามาเกิดขึ้นมาในโลกนี้ เป็นที่พึ่งที่ไม่หวังสิ่งใดๆเป็นการตอบแทน ทุกคนคงจะมีคำตอบอยู่ในใจที่เหมือนกัน นั่นก็คือคุณแม่ของพวกเรานั่นเอง หากจะกล่าวว่า แม่เป็นที่พึ่งของลูกๆ ทั้งทางกายและทางใจ คงไม่ผิดแต่ประการใด แม่เป็นที่พึ่งทางกายให้แก่ลูก นับตั้งแต่วันที่ลูกอยู่ในครรภ์ ชีวิตน้อยๆที่บังเกิดขึ้น ต้องพึ่งร่างกายแม่คอยหล่อเลี้ยงให้เจริญเติบโตในครรภ์ตลอดระยะเวลา 9 เดือน แม่คอยประคับประคอง ทนุถนอม คอยระวังในอิริยาบถต่างๆ รวมถึงการรับประทานอาหารที่อาจกระทบกระเทือนถึงลูก
ในวันที่คลอด ลูกก็ไม่สามารถที่จะดูแลตนเองได้ ต้องอาศัยสองมือของแม่ที่คอยอุ้มชู เลี้ยงดู กว่าที่ลูกจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้เอง โดยเฉพาะยามลูกเจ็บไข้ไม่สบาย จนไม่สามารถดูแลตนเองได้ แม่นั่นเองที่คอยเป็นผู้ป้อนข้าว ป้อนยา เช็ดตัวให้ลูก ยามลูกหกล้ม ร้องไห้ แม่ช่วยประคอง คอยปลอบให้ลูกกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง จนกระทั่งลูกเติบใหญ่ แม้ลูกจะพึ่งตนเองได้แล้ว แม่ก็ยังคงเป็นที่พึ่งแก่ลูกเสมอค่ะ
นอกจากนี้แม่ยังเป็นที่พึ่งพิงให้แก่ลูกในด้านจิตใจ ทั้งในด้านการอบรม สั่งสอนให้ลูกเป็นผู้มีจิตใจสูงส่ง สมกับที่เป็นมนุษย์ มีคุณธรรม ความประพฤติ รวมถึงมีนิสัยที่เหมาะสม ทั้งหมดไม่อาจเกิดขึ้นได้เอง ต้องรับการฝึกหัด ขัดเกลาจากสองมือของแม่ รวมถึงในยามที่ลูกหวาดกลัว หวาดหวั่น ไม่มั่นใจ ลูกก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ และความปรารถนาดีอันบริสุทธิ์ของแม่ที่ลูกสัมผัสได้ครับ
เมื่อลูกเติบโตขึ้น สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่จะคอยหล่อเลี้ยงชีวิตให้ลูกสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ ก็คือกำลังใจ ในยามที่ลูกท้อแท้จากเรื่องราวต่างๆในโลก ที่พักที่ลูกจะพึ่งได้ก็คืออ้อมกอดของแม่ ตักของแม่ซึ่งเป็นที่พึ่งพิงอันอบอุ่น และปลอดภัยไม่เปลี่ยน ยังคงเหมือนในวันเวลาที่ลูกอยู่ในวัยเยาว์ อ้อมอกแม่คือที่ที่ลูกสามารถพึ่งพิงได้ทั้งกายและใจ ได้ทุกเวลาไม่เคยมีคำปฏิเสธ คำบ่น หรือดุด่า มีแต่ถ้อยคำอ่อนหวาน และมีข้อคิดคอยปลอบประโลมใจให้ลูกมีกำลังใจได้อีกครั้งค่ะ
ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า แม่เป็นที่พึ่งของลูกไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายและจิตใจ และท่านจะยังคงเป็นที่พึ่งให้แก่ลูกเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอีกกี่วัน กี่เดือน หรือกี่ปี แม้ตัวลูกอาจเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลา แต่แม่ก็จะยังเป็นที่พึ่งที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความปรารถนาดีที่มีให้แก่ลูกเสมอไป
และด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ งานวันแม่แห่งชาติในปีนี้จึงได้ตั้งชื่อว่า แม่คือที่พึ่งกายใจลูก เพื่อเทิดพระคุณท่านให้ลูกๆทุกคนได้ตระหนักถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ และความปรารถนาดีอันบริสุทธิ์ที่ท่านได้มอบให้ และเป็นที่พึ่งแก่ลูกๆทุกคนเสมอมาค่ะ
อีกสักครู่หนึ่ง พิธีการและกิจกรรมในงานวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2554 จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ขอเชิญคุณแม่และลูกทุกคนได้เตรียมกาย วาจา ใจ ให้พร้อมสำหรับการประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ถวายราชสดุดีแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในลำดับต่อไปค่ะ